คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดงน้อย อำเภอราชสาส์น จังหวัดฉะเชิงเทรา แต่งตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ตามคำสั่งคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอราชสาส์น โดยมีคณะทำงานนำโดย นางสาวนิตยา ทิพวรรณ หัวหน้าคณะทำงาน และคณะทำงานประกอบด้วย นางจำรูญ พยุงพงษ์ นางสมพิศ โสมวิเศษ นางสาวปทุมพร เตริเวช นางสายัณห์ ปิ่นกุล นางยุวรี วิศฤทธิ์ นางสมพงษ์ บุญเรือง นางสาวอำไพ วงศา และนางสมพร ตั้งศรี คณะทำงานและเลขานุการ โดยมีบทบาทหน้าที่ดังนี้ 1. ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการของสมาชิกที่ยื่นขอกู้เงินเบื้องต้น 2. ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับสมาชิก และประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับกองทุน 3. ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาของสมาชิก 4. ประสาน ส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงานของกองทุนและสมาชิกในเขตพื้นที่ตำบล 5. ติดตามการดำเนินงานของกองทุนและสมาชิกในเขตพื้นที่ตำบล 6. รายงานผลการดำเนินการ ปัญหา และอุปสรรค 7. ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามข้อบังคับ หรือตามที่ คกส อกสจ อกสอ มอบหมาย ปัจจุบันมีที่ตั้ง ณ หมู่ที่ 1 ตำบลดงน้อย อำเภอราชสาส์น จังหวัดฉะเชิงเทรา ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดา 2,467 คน และประเภทองค์กร จำนวน 8 องค์กร โดยมีโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 จนถึงปัจจุบัน เป็นเงินทุนหมุนเวียนด้านเกษตรกรรมจำนวน 8 โครงการ เป็นเงินทั้งสิ้น 1,588,615 บาท
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จะพาสู่อนาคต
ผลงานดีเด่นของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดงน้อย ในระยะเวลาที่ผ่านมา คือ การขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดงน้อยอย่างเป็นระบบ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดงน้อย ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดงน้อย อำเภอราชสาส์น จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ตามคำสั่งคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอราชสาส์น มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับสมาชิก และประชาชนในพื้นที่ที่เกี่ยวกับกองทุน ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการของสมาชิกที่ยื่นขอกู้เงินเบื้องต้น ติดตามการดำเนินงานของกองทุน และสมาชิกในเขตพื้นที่ตำบล รายงานผลการดำเนินการ ปัญหา และอุปสรรค ตลอดระยะเวลาทำงานที่ผ่านมา คณะทำงานจึงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เสียสละ และอุทิศเวลา เพื่อให้กลุ่มสตรี องค์กร ในเขตพื้นที่ตำบลดงน้อย ที่มีความตั้งใจประกอบอาชีพที่สุจริต ได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลอย่างเป็นระบบ และมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับสมาชิกและประชาชนในพื้นที่ เกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้สตรีได้รู้จัก และเข้าใจในวัตถุประสงค์ของกองทุน โดยผ่านเวทีต่างๆ ที่มีโอกาส และวิธีปากต่อปาก โดยความไว้เนื้อเชื่อใจ 2. เมื่อมีผู้มาปรึกษาขอกู้เงิน ก็ทำหน้าที่ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาของสมาชิก 3. ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการของสมาชิกที่ยื่นขอกู้เงินเบื้องต้น รวมทั้งศึกษาข้อมูลส่วนบุคคลของผู้กู้แต่ละคน ว่ามีประวัติครอบครัว ประวัติทางการเงินเป็นอย่างไร 4. ส่งข้อมูลผู้กู้เงินให้กับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ พร้อมแนบรายงานการประชุมของคณะทำงานที่ให้ข้อมูลของกลุ่มผู้เสนอขอโครงการ 5. เมื่อผู้กู้ได้รับการอนุมัติโครงการ ก็ทำหน้าที่ติดตามการดำเนินงานกลุ่มในเขตพื้นที่ตำบลภายใน 7 วัน หลังจากกลุ่มได้รับอนุมัติเงิน ว่ามีการดำเนินตามโครงการที่ขอไว้หรือไม่ 6. ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการทุก 2 เดือน รวมทั้งให้คำแนะนำในการดำเนินโครงการ 7. รายงานผลการดำเนินการ ปัญหา และอุปสรรค ให้คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ ทราบเป็นระยะ จากการทำงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดงน้อยอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่องเรื่อยมานั้น ทำให้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 ถึงปัจจุบัน มีจำนวนโครงการที่ผ่านการอนุมัติการกู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 8 โครงการ ทำให้สตรีตำบลดงน้อย มีเงินทุนดอกเบี้ยต่ำไปประกอบอาชีพ โดยไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบ ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปีพุทธศักราช 2562 คือการได้รับอนุมัติเงินกู้ยืมเงินกองทุนจำนวน 1 โครงการ เป็นเงิน 200,000 บาท สำหรับแผนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปีพุทธศักราช 2563 นั้น 1. ประชาสัมพันธ์รับสมัครสมาชิกประเภทองค์กรระดับหมู่บ้านให้ครบถ้วน 100% ภายในปีพุทธศักราช 2563 2. ประชาสัมพันธ์รับสมัครสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดาให้เพิ่มขึ้นร้อยละ 50 เมื่อเทียบกับประชากรตามเกณฑ์จปฐ.ปีพุทธศักราช 2562 3. ติดตามการดำเนินโครงการที่ได้รับเงินทุนหมุนเวียนอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง 4. ติดตามการชำระหนี้ให้ครบ 100% ของสมาชิกที่มีหนี้ค้างชำระ
สำหรับการต่อยอดความสำเร็จของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดงน้อย เราจะมุ่งมั่นส่งเสริมสตรีที่ตั้งใจประกอบอาชีพ แต่ขาดเงินทุน ให้สามารถเขียนโครงการเพื่อขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุนได้ เพื่อให้มีการเข้าถึงแหล่งทุนเพิ่มขึ้น
นี่แหละผู้หญิงแกร่ง